ฝึกขั้นแรก ได้ จัดไป ขั้นห้าจะมีการ wall hop หา wall hop โอเค ไหนอะ wall hop wrap around this is easy but they get อันไหน wall hop อะ อันไหน wall hop ถามจริงใช้ไม่เป็นนะเว้ย เล่นไม่เป็นอะ ทำไม่เป็นอะ wall hop อะ You will die if you touch me โอเค อ๋อ อันนี้คือขั้นแรก ใช่ไหม มันจะเป็นไม่ใช่ stage แต่ว่ามันจะเป็นขั้นแรกขั้นแรก โอเค ขั้นนี้ ขั้นนี้ขั้นแรกขั้น easy ที่สุด ไปเลยได้ไหม แบบที่ห้าไง อันนี้แบบที่หนึ่งอ๋อ ยังไงอะ อ๋อ เดี๋ยวนะ โอเค อ๋อ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ คือให้ตายอ่ะ ก็ wall hop ไม่เป็น อ่ะดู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 แล้วดูแล้วดูดูดูอยู่ดูอยู่ เดินให้ตรง โอเค กระโดดค้าง โอเค ถ้าตีนถึงสีดำอ่ะฮะ ให้หันขวา กระตุกใช่ไหม กระตุกขวา ก็แบบว่า หันกลับมาที่เดิม แล้วกลับมาอย่างเร็ว แป๊บนึงนะ ฮึบ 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 เอ้ย มันเหมือนได้รอบหนึ่งอะฮึบ ฮึบ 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 กูเริ่มจะถอดใจแล้ว โอเค เนี่ย trick อย่างเงี้ย trick โคตรปัญญาอ่อนเลยนะเว้ย trick ที่ผมใช้อะแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย เลาะ wall flick เหมือน wall hop แต่ว่าเดินขวาใช่ไหม ไม่ทำไมไม่กระโดดค้างล่ะเหมือนเออเลยเอ้ยอ้าว โอเค เออ โอเค ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อะไรอ่ะ เอ๊ะ เออผมได้แล้ว โอเค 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอตั้งสติกัน เออ ให้เป็นจังหวะโอเคฮึบ ฮึบโอเค โอเค ฮึบ ฮึบโอเคถ้าถ้าฮึบรอบแรกติด รอบหลังก็ต้องเป็นจังหวะให้ตามมาให้ทันฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเออ เออเออเย่ อันนี้คือ คือเพิ่งผ่านระดับ Cakewalk ก็คือระดับแบบโคตรง่ายของโคตรง่าย เออ ไป Let's go Small crate will drop by the basketball court in sixty seconds ผมอยากมีแก๊งว่ะ มีไหมแบบใส่สูทตีกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือน FiveM ไหมมีไหม เอ้ย เอ้า อ๋อคนดู อ๋อ อ๋อคุณกัน โอเค ผมซ้อนได้ไหมเนี่ย ตามมา โอเค เฮ้ย อ๋อ อันนี้บ้านคุณกันเหรอ จัดจัด let's go อุ้ย มีเงินด้วยเฮ้ยเฮียนี่มึงใครเนี่ย มึงใคร มึงใคร ออกไป แม่เย็ด อย่าเยอะ อย่าเยอะ อ้าว อ๋อ เพื่อนกูอยู่นู่น อ๋ออันนี้ กูเลื่อน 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 โอ้ย โดนคุณกันตี ตาย ตาย ไปไหน ตาย <laughs> ดีสวัสดีครับ คุณกันอยู่ไหนวะ กูพลาดสายตาแป๊บเดียวคุณกันหายไปแล้ว อย่าดี อ๋ออยู่นี่ เออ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 โดนผมพี่พี่พี่คุณกันโดนผม เฮ้ย เมทัลไปป์ มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบขับจักรยานอะไรมึง ไปไกลๆอย่าดีคนจะฟาร์มอะไรเยอะๆ เฮ้ยมีปั่นจักรยานด้วย ไปหาคุณกันก่อน อะไรมึงอะไรมึง teleport detect อะไรกูไม่ได้ warp เลย ตาย กระทืบซ้ำขโมยรถต่อแม่งล็อก อย่าเดินอย่าเดินผ่านหน้าอย่าเดินผ่านหน้าไม่ชอบอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันโดนโดนผมพี่โดนผมพี่ อย่าเดินผ่านหน้าไม่ชอบอย่าเดินผ่านหน้า อย่าเดินผ่านหน้า อย่าเดินผ่านหน้า เอ้ยเซเซแล้วกู อืม อืม อืมอืม อืมอืม มึงใครเนี่ยมึงใครมึงใคร มึงใคร มึงใครมึงเพิ่งตายมาใช่ไหม เอ้ยเอ้ยทำไมสู้ไม่ได้ เออ กูโดนฆ่าตัวตายเอ้ยกูโดนยิงเอ้ยกูโดนฆ่าอีกแล้ว แม่ง ตาย Give me your money This is an onion เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกู แม่เย็ด อืมอืม ไอ้เฮียนี่มึงไปไหน เอ้ยได้อาวุธมาเพียบเลยว่ะ โมโลตอฟ คุณกันอยู่ไหนวะ มิสเตอร์กัน กันไม่อยู่นี่ แต่กูเลื่อนตัดมา เอ้ยเอา โดนคุณกันว่ะ มึงเหรอมึงฆ่ากู กูจำได้มึงฆ่ากู มึงจะไปไหนไอ้ควยกูใหญ่มากเนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย คุณกันสวน อืมอืม ไปไกลๆตีน Give me your money เฮ้ยอะไรอ่ะ Chesty คืออะไรอ่ะเฮ้ย ยังไม่โคตรโจรอ่ะทรงโจรแบบมันจริงเดี๋ยวผมให้ชิป เอาไปทำอะไรได้อ่ะ มันเอาไปทำอะไรได้สวยๆโมโตโมโลท็อปใช่ แฮกแฮกอ๋อ อ๋อ คลิกใช่ไหม สวย yeah let's go ตามมาได้ครับ เอ้ย เอ้ย คุณการผมล้มพี่ผมล้มครับยาแปดอันเฮ้ย เอาดี แต่เมื่อกี้ hammers yeah ขวดอันละพันโอ้โห เก็บไปเลยเก็บไปเลยของดี repair repair มันไม่พังง่ายๆหรอกเว้ย ไปไหน ไปด้วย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 ไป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  ซื้อ กล่องจุ่ม ขอปืนสักกระบอกหนึ่ง กูได้แก้ว ฮ่าฮ่า ขอปืนได้แก้ว ไอ้แย่แค่ อันนี้ไม่ไม่มีปืนอยู่แล้วกล่องเนี้ยกูว่าดูทรง ได้ขวดเอาไปปาหัวพ่อมึงนะขวดอะ โอเคเมย ได้มีดเหรอ ผมไม่มีอะไรเลย มีแต่แก้ว แก้วมาแทนกัน อุ้ยข้างนอกมีคนฟันกัน ไอ้เฮียนี่มึงแก๊งเหรอ มึงแก๊งเหรอ เอ้ยพี่ฟันผมอะไรอะ กันตีผม ไปไกลๆเออ ออกล่า yeah metal pipe damage มันเยอะกว่าค้อนไหมอะ ผมเพิ่งได้ค้อนมา ขโมยมา มาเอาของป้าปะโอเค let's go อย่ามาเข้าใกล้ อย่ามาเข้าใกล้ ที่แห่งนี้ บ้านลูกพี่กูไอ้สัส ไปไป เฮ้ย มันคือยาอะไรอะ กินแล้วจะวิ่งเร็ว โอเค ผมใช้วิ่งหนี ตีเร็วด้วย โอเค แป๊บนึง ผมถือไว้ก่อน
ไอ้เดือนแม่งไอ้เดือนว่าเก็บแม่งนี้เก็บแม่งนี้
ควยอะไรควยอะไรควยอะไรเรือนเรือนแล้วควยอะไรเรือนแล้วควยอะไรเรือนแล้วควยอะไร
มาดิไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวเว้ยไม่ได้กลัวเว้ยมาดิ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 
ตัวมึงถือปืนอะโอ้โห กูมีแค่ค้อน
โอ้โหอย่างนั้นก็ ขึ้นมาฟันนี่ก็ไม่ตายหรอกอีก
พูดอะไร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  ไปไปแก้ให้ไมค์หายช็อตก่อน ไปแก้ให้ไมค์หายช็อตก่อน เข้าใจบอ
ไลท์ช็อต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 ไลท์
ดูดิดูดิดูดิ แม่งแม่งพูดพูดพูดปิดปิดเปิดเปิดไมค์อยู่เลย เหมือนหลอนอะ
คุยคุยคุยทั้งคุยทั้งคุย คุยผม
ใครมันพามเฮียอะไรวะเฮ้ย มันเอ๋อเลยว่ะ เออ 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 ให้มันได้อย่างงี้ เย็ดแม่งทำไร เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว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 ไอ้สัตว์เอาเพื่อนกูไปไหน โอ้โห เพื่อนกูเข้าไปอยู่ข้างในละ
บริษัทบริษัทใครก็ได้มาวัดกับกูนี้
พูดที่อะไรสัตว์เย็ดแม่ เลิกเบียว อย่า อย่าอินเกมให้มาก
มาดิแม่
อะไรเลิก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 ไมค์ช็อตก่อน
ก็มาดิ
เลิกไมค์ช็อตก่อน เลิกไมค์ช็อตก่อน อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ ไอ้เหี้ยมันมันบูเกินว่ะ